ดีนะคะ สวัสดีนะคะพี่แอ๋วมาอัพต้นไม้ให้นะคะมาอัพต้นไม้ให้นะ มาอัพต้นไม้กันนะคะ วันต้นนี้นะคะเป็นลูกไม้นะ ต้นนี้เป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้ของลายน้ำทองนะคะ ลูกไม้ของลายน้ำทองนะพี่แอ๋วขอเริ่มต้นที่140 บาทนะ140 บาทนะคะ ลูกไม้ของลายน้ำทองนะคะ140นะคะ สีเปิดสวยๆเลยนะ ใบน้องจะเรียวๆอ่ะนะคะ แล้วก็แต้มกระดูกใบจะเป็นสีแดงนะ ลำต้นก็จะเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ เป็นความกอนะ ต้นนี้มีหน่อ2หน่อด้วยเนี่ยพี่เอาไปดูนะหน่อนะ แล้วก็ฟอร์มใหญ่ด้วยนะ ตอนนี้น้องอยู่ในกระถางหน้า8นะ ไปใส่ในกระถางหน้า10นะนิ้วได้เลยสวยนะคะ ต้นนี้นะ ใบก็คล้ายเรียวๆก็คล้ายรวงข้าวญี่ปุ่นอะนะพี่เอาขอที่140นะคะ140นะ สีเปิดสวยมากเนี่ยพี่เอาดูชัดๆนะสีเปิดสวย พี่เอาขอยกกล้องขึ้นนิดนึงนะ จะได้เห็นต้นไม้ชัดๆกัน อันนี้แสงตกเยอะมาก นะคะ ต้นนี้นะพี่เอาให้ที่140 บาทนะคะ140นะ สวยๆเลยนะคะ140 บาทนะคะ140 บาทนะคะสำหรับ น้องมีชื่อว่า ลูกไม้ของลายน้ำทองนะ ลูกไม้ของลายน้ำทองนะคะ140 บาทนะ ลูกไม้ลายน้ำทองนะคะ อย่างสวยเลยนะ140 บาทค่ะ ลูกไม้ลายน้ำทอง140 บาทนะคะ140นะ ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้เป็นอเมซอนนะอเมซอนต้นนี้นะเดี๋ยวขอที่230 บาทนะอเมซอน230นะคะอเมซอนนะสียังเปิดไม่เต็มที่นะ แต่น้องสวยแล้วนะคะ สีน้องจะด่างแบบนี้เลยนะคะ นี่คือสีเขาจะด่างแบบนี้นะ น้องมีชื่อว่าอเมซอนนะคะอเมซอน230 บาทนะคะอเมซอนนะคะอเมซอน230อเมซอน230 บาทนะคะ230นะ ต้นถัดไปนะคะ ต้นถัดไปนะ ต้นนี้น้องเป็น10 กะรัตนะ10 กะรัตเปี่ยวขอที่150 บาทนะ สีเปิดสวยๆแบบนี้นะ10 กะรัตสีเปิดแดงมากเลยนะคะ150 บาทนะคะ150นะสำหรับ10 กะรัตสีเปิดแดงๆแบบนี้นะคะ150 บาทนะคะ10 กะรัตนะคะ10 กะรัตสีเปิดสวยมากเลยนะคะ แล้วก็ฟอร์มหลายต้นด้วยนะฟอร์มหลายใบด้วยนะ ฟอร์มดีด้วยนะ150 บาทนะคะสำหรับ10 กะรัตต้นนี้นะ สวยนะคะ10 กะรัตนะคะ 10 กะรัตนะคะพี่แอ๋วขอที่150 บาทนะ150 บาทนะคะ10 กะรัตนะ ไปต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่า Super White นะ Super White ฟอร์มนี้นะพี่แอ๋วขอที่150นะ Super White ฟอร์ม2ต้นนะไม่ใช่ต้นเดียวนะแล้วก็เนี่ยพี่แอ๋วบัตรให้ดูต้นไม้แบบแข็งแรงมากเลยนะคะ ฟอร์มดีด้วยนะคะ150 บาทนะคะ Super White 150ค่ะ Super White 150 บาทนะคะสวยๆเลยนะ Super White 150นะคะ150ค่ะ150 บาทนะคะ Super White นะ ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้เป็นคู่บัลลังก์นะคู่บัลลังก์ก้านคู่บัลลังก์ไม้เก่านะคู่บัลลังก์ต้นนี้นะพี่แอ๋วขอที่ คู่บัลลังก์ต้นนี้พี่แอ๋วขอที่80 บาทนะคู่บัลลังก์ต้นนี้80นะคะ80 บาทนะคู่บัลลังก์ฟอร์ม2ต้นด้วยนะน้องเป็นไม้เก่านะแต่น้องก็สวยมีเอกลักษณ์ของตัวเองเลยนะ คู่บัลลังก์นะคะ เดี๋ยวขอขยับกล้องนิดนึง คู่บัลลังก์นะคะคู่บัลลังก์นะคู่บัลลังก์พี่แอ๋วให้ที่80 บาทนะคะ80นะคู่บัลลังก์80 บาทค่ะ คู่บัลลังก์80 บาทนะต้นถัดไปนะคะต้นถัดไปนะ ต้นนี้เป็นกวักทองนะกวักทองนะกวักทอง กวักทองต้นนี้พี่แอ๋วขอที่150นะฟอร์ม3ต้นใน1กระถางนะกวักทองนะ นี่นะคะ150 บาทนะคะสำหรับกวักทองนะฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้เลยนะกวักทอง150 บาทนะคะ150สวยเลย กวักทอง150 บาทนะ150นะคะกวักทองนะคะอย่างสวยๆเลยนะคะ ต้นถัดไปนะคะต้นนี้เป็น มรดกโลกใบแหลมนะมรดกโลกใบแหลมเบียขอที่180 บาทนะมรดกโลกใบแหลม180นะคะ180เลยนะคะฟอร์มก็ฟอร์มหลายใบเลยนะคะ มีทั้งหมด3 6 9 ใบนะคะเลข9เลยนะคะ9ใบนะเพียวขอที่180 บาทนะคะ มรดกโลกฟอร์ม9ใบนะคะ ฟอร์ม9ใบสวยๆเลยนะคะ มรดกโลกฟอร์ม9ใบนะคะพี่เอาขอที่180บาทนะ180นะคะมรดกโลกฟอร์ม9ใบนะ180บาทนะคะ180บาทค่ะมรดกโลกนะคะอย่างสวยเลยนะคะ แสงแบบพอดีไหมอะไม่ให้ลง นะคะมรดกโลกฟอร์ม9ใบนะคะพี่เอ๋ขอที่180บาทนะคะมรดกโลกฟอร์ม9ใบนะคะ180นะ180บาทนะคะมรดกโลกนะฟอร์ม9ใบนะคะ สวยๆเลยนะคะ ไปต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าสมบัติสยามนะสมบัติสยามหรือสมบัติเศรษฐีนะ สมบัติสยามใบกลมนะฟอร์มใหญ่ๆเลยนะ ต้นนี้นะเปี่ยวขอที่360 บาท ใบกลมนะแล้วก็มีแต้มด่างด้วยนะต้นนี้นะคะสมบัติ สยามนะสมบัติสยามใบกลมนะ พี่เอ๋ขอที่360 บาทนะ360 บาทนะคะฟอร์มนี้นะ360 บาทนะคะฟอร์มใหญ่เลยนะ ใส่ในกระถาง หน้า10 นิ้ว up ได้เลยนะใบกลมป๊อกเลยนะคะใบกลมมากนะคะสวยด้วยต้นนี้นะสีเปิดสวย360 บาทนะ360 บาทนะคะสมบัติสยามนะคะสมบัติสยามหรือสมบัติเศรษฐีนะคะสมบัติเศรษฐีใบกลมนะคะ ใบกลมทรงถ้วยเลยนะคะสวยมากนะเนี่ย ทรงถ้วยห่อๆแบบนี้เลยนะ360 บาทนะคะ360 บาทฟอร์มที่1นะคะ360 บาทฟอร์มที่1นะคะ360 บาทฟอร์มที่2นะคะ360 บาทฟอร์มที่2นะคะ ใบกลมเหมือนกันทรงถ้วยเหมือนกันนะคะฟอร์มที่2นะคะ360 บาทนะคะ360 บาทนะคะสำหรับสมบัติเศรษฐีนะต้นไม้ทุกต้นของพี่แอ๋วขอ ดูวิดีโอเพิ่มเติมได้นะขอดูวิดีโอเพิ่มเติมได้สวยสวยมากนะคะ สมบัติ เศรษฐีนะคะ360 บาทนะคะฟอร์มที่2นะคะต้นที่2นะ ไปต้นถัดไปนะคะชมกันไปเรื่อยๆนะคะ ต้นนี้น้องเป็นฟิโลนะ น้องมีชื่อว่า รวยทรัพย์สีทองนะแต่ว่าต้นนี้เขามีพิเศษคือใบเขาจะกลมนะเดี๋ยวพี่เอ๋ยกกล้องให้ดูนะนี่ใบเขาจะเป็นแบบทรงกลมแบบนี้เลยนะ รวยทรัพย์สีทองนะรวยทรัพย์สีทองต้นนี้นะพี่เอ๋ขอที่140นะรวยทรัพย์สีทอง140 บาทนะ รวยทรัพย์สีทองนะคะ ใบน้องจะแบบกลมๆนะคะ เดี๋ยวพี่เอ๋ดูใบเขาชัดๆนะ ใบน้องจะแบบทรงกลมอะนะคะ ปกติรวยทรัพย์อะใบเขาจะแหลมๆนะ แต่นี่ไม่นี่ใบเขาจะกลม นะคะกลม น้องจะเป็นแบบ ใบกลมนะคะ140 บาทนะคะ140นะ รวยทรัพย์ใบกลมนะคะใบทรัพย์ใบกลมนะฟอร์มนี้นะ140 บาทนะ140นะคะ140 บาทนะคะ140ค่ะ สวยๆเลยนะคะรวยทรัพย์ใบกลมนะฟอร์มดีด้วยนะคะ140 บาทนะคะไปใส่ในกระถางสีขาวสวยมากเลยนะคะ รวยทรัพย์ใบกลมนะคะ เดี๋ยวขยับกล้องให้ดูนะ นี่ นะคะน้องจะเป็นลักษณะนี้เลยนะคะสวยมากนะสวย รวยทรัพย์ใบกลมนะคะ140 บาทถูกมากน้องเป็นไม้ฟอร์มใหญ่นะ ไปต้นถัดไปนะ ต้นนี้เป็น10 กะรัตนะ10 กะรัต10 กะรัตฟอร์มนี้นะพี่ขอที่140นะฟอร์มเขาจะเล็กกว่าต้นมะครู่นะ10 กะรัต140 บาทนะ10 กะรัต140 บาทนะต้นนี้140 10 กะรัต140 บาทนะ10 กะรัต140 บาทนะคะ140นะ พี่เอายังคงมีโปรให้เช่นเดิมนะคะถ้าต้นน่ะ80 90รับ3ต้นพี่เอายังคงให้250ส่งฟรีให้อยู่นะ250 บาทส่งฟรีนะเฉพาะต้นราคา80หรือว่า90นะคะ ไปต้นถัดไปนะ ต้นนี้เป็น9 กะรัตนะพูดถึง9 กะรัตเป็นไม้ที่หายากนะ9 กะรัตอะพี่แอลได้มา รอบนี้ได้มา 3-4 ต้นแล้วจะหมดได้มา5 ต้นหมดจะหมดแล้ว5 ต้น10 กว่าต้นแล้วสิเพราะว่ารอบแรก5 ต้นหมดไปแล้วนี่รอบ2แล้วอะ นะ10 กะรัตนะคะ10 กะรัตพี่เอ๋ขอที่140 บาทนะ10 กะรัตเอ้ยโทษค่ะ9 กะรัต9 กะรัตเป็นไม้ที่หายากนะ9 กะรัต พี่เอ๋ได้มา10 ต้นหมดไปแล้วรอบแรก นี้มาเพิ่มรอบ2แล้วนะคะ9 กะรัตนะ9 กะรัต ไม่ใช่10 กะรัตนะคะ9 กะรัตพี่เอ๋ให้ที่140นะ9 กะรัต9 กะรัต140 บาทนะ140 บาทนะคะ140 บาทค่ะ9 กะรัต140 9 กะรัตสวยๆเลยนะคะไปต้นถัดไปนะไปกันแบบเรื่อยๆต้นไม้พี่เอ๋เยอะอยู่ พยายามขึ้นให้ครบทุกต้นเลยวันนี้ ต้นนี้นะคะเป็นอัญมณีสามสีนะอัญมณีสามสี อัญมณีสามสีฟอร์มนี้นะพี่เอ๋ขอที่140 บาทนะ140 บาทนะคะอัญมณีสามสีนะ140นะคะ140นะอัญมณีสามสีนะ อัญมณีสามสีนะพี่เอ๋ขอที่140นะน้องเป็นเปิดสีสวยมากเลยนะเดี๋ยวพี่เอ๋ขอวาง กระถางหน่อยนะ นะคะ140 บาทนะ140นะคะอัญมณีสามสีนะยังสวยเลยนะ นี่พี่ดูสีใกล้ๆเลยนะคะ นะ140 บาทนะคะอัญมณีสามสีนะอัญมณีสามสี ต้นที่หนึ่งนะคะเลือกได้เลยนะ อัญมณีสามสีต้นที่สองนะ100พี่บอกตอน140 บาทเท่ากันหมดเลยนะ140 บาทเท่ากันเลยนะนี่ฟอร์มที่สองนี่คือต้นที่สองนะคะต้นที่สอง140 บาททับสองนะ140 บาททับสามนะอัญมณีสามสีนะคะอัญมณีสามสีนะ สีก็สวยมากนะคะ แล้วก็ฟอร์มหลายใบนะ ทุกต้นเลยฟอร์มพี่แอ๋วคัดมาแล้วอ่ะสีเขาจะเปิดสีสวยเกือบทุกต้นเลยนะคะ สีสวยเกือบทุกต้นสีสวยทุกต้นเลยนะคะ สีสวยทุกต้นเลยนะคะ สีก็สวยทุกต้นเลยนะ100พี่แอ๋วขายที่140 บาทนะ140 บาทนะคะสำหรับอัญมณี3สีนะอัญมณี3สีนะ ทุกต้นเนี่ยขอดูวิดีโอเพิ่มเติมกับพี่ได้เลยนะต้นไม้ของพี่แอ๋วเนี่ยขอดูวิดีโอเพิ่มเติมได้เลยนะ ไปต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้เป็นคำคูณนะคำคูณส้ม นี่สีส้มแบบนี้เลยนะคะคำคูณส้มนะคำคูณส้ม พี่แอ๋วขอที่180 บาทนะคำคูณส้ม180นะ ไม่ได้หยิบหลักทรัพย์ส้มไปเป็นเรื่องเลย คำคูณส้มนะคะ140 บาทนะ180 บาทคำคูณส้ม180นะคะ180นะคำคูณส้ม คำคูณส้มพี่ขอที่180 บาทนะสวยๆเลยนะคะคำคูณส้มสีส้มเลยนะ ต้นถัดไปต้นนี้คือทรัพย์มงคลส้มนะทรัพย์มงคลสีส้มฟอร์มใหญ่ๆเลยนะพี่ขอที่230นะทรัพย์มงคลส้ม200ทรัพย์มงคลส้ม <laughs> ทรัพย์มงคลส้ม230พี่เจ๋ง260 บาทนะทรัพย์มงคลส้ม260 บาทฟอร์มใหญ่ๆพี่แอ๋วขอโทษนะต้นไม้ตอนนี้เข้ามาค่อนข้างหลากหลายพี่แอ๋วเลยจำราคาผิดด้วย นะคะ260 บาทนะคะทรัพย์มงคลส้ม260นะคะ260นะอย่างสวยเลยนะคะต้นที่2นะ260 บาทนะทรัพย์มงคลส้มนะคะ260นะ260 บาทนะคะทรัพย์มงคลส้มนะ ทรัพย์มงคลส้ม260นะคะต้นถัดไปนะต้นนี้ก็สวยต้นนี้สวยมากต้นนี้น้องมีชื่อว่าตรีเพชรนะตรีเพชรตรีเพชรพี่เอาขอที่260 บาทเช่นกันนะตรีเพชร260 บาทนะคะตรีเพชร260 บาทค่ะ ตรีเพชรนะคะตรีเพชร260 บาทนะ ตรีเพชรนะคะตรีเพชรตรีเพชร260 บาทนะคะ260นะตรีเพชรนะคะ ตรีเพชร260 บาทอย่างสวยเลยนะคะ ไปต้นถัดไปนะคะต้นนี้เป็นอัญมณี ดำทรัพย์เจ้าสัวนะคะหรือว่าอัญมณีดำนะทรัพย์เจ้าสัวหรือว่าอัญมณีดำนะคะพี่เอาขอที่140 บาท ฟอร์มใหญ่มากฟอร์มใหญ่แล้วนะ140 บาทนะคะสำหรับทรัพย์ สำหรับอัญมณีดำหรือทรัพย์เจ้าสัวนะทรัพย์เจ้าสัว140 บาทนะคะ140นะทรัพย์เจ้าสัวนะ เดี๋ยวให้ดูอีกต้นหนึ่ง เนี่ย180 บาทคำคูณส้มนะรีบเก็บเลยนะฟอร์มใหญ่ๆทั้งนั้นเลยของพี่แอ๋วฟอร์มใหญ่ทุกต้นเลยนะ ฟอร์มใหญ่หมดเลย ฟอร์มใหญ่ๆเลยนะคะฟอร์มใหญ่เลยนะ ฟอร์มใหญ่ๆเลยนะคะ180 บาทนะคำคูณส้ม180นะคะสวยๆเลยนะคะ ไปต้นถัดไปนะ ต้นนี้นะคะน้องมีชื่อว่า กุมารทองด่างนะกุมารทองด่างนะลายด่างหินอ่อนแบบนี้เลยนะกุมารทองด่างฟอร์มนี้นะ พี่ขอที่140นะต้นนี้นะสวยมากด่างทุกใบด่างแบบหินอ่อนเลยอะ กุมารทองด่างนะพี่เอาให้ดู นี่ น้องด่างจริงๆนะด่างแบบนี้เลยนะคะสวยๆนะ ยังไม่กินเลย ยังไลฟ์ไม่เสร็จ ไปว่าคนนี้ หาตังก่อนหาตังก่อน ต้นนี้นะคะ ต้นนี้นะ กุมารทองด่างนะพี่เอาขอที่140 บาทนะเนี่ยพี่เอาไว้เห็นแสงชัดๆด่างจริงๆยิ่งใบนี้ยิ่งโดนแสงนะแบบเห็นลายด่างเลยนะเห็นเลยว่าเป็นลายหินอ่อนนะ เนี่ยต้นนี้ก็ด่างเนี่ยใบนี้ด่างเลยนะคะ นะกลางวันนะพี่เอาติดทานศพวันนี้เลยไม่ได้ไลฟ์พี่เอาก็เลยต้นไม้เพิ่งจะเข้าหลายต้นนะพี่เอาเลยเอามาให้ดูช่วงกลางคืน ติดทานศพคุณยายเลยไม่ได้ทำนะคะก็เอามาไลฟ์ช่วงกลางคืนเลย สวยๆเลยนะคะไม้สวยมากนะคะลายแบบด่างจริงๆด่างสวยด้วยนะคะ140 บาทนะคะ140 บาทนะสวยๆเลยนะคะ ฝากกดติดตาม ร้านพี่แอ๋วด้วยนะคะฝากกดติดตามด้วยนะเดี๋ยวพี่แอ๋วจะต่อด้วย EP ที่2นะมีไม้อีกหลากหลายเลยนะคะถ้าราคา80 90 3ต้นพี่แอ๋วยังคงให้250 บาทอยู่นะรับ3ต้น250 บาทส่งฟรีนะรับ3ต้น250 บาทส่งฟรีกันไปเรื่อยๆจนกว่า เรื่อยๆไปเรื่อยๆเลย ไม้ราคา 80-90 บาท mix คู่ mix 3ต้นได้เลย พี่แอ๋วให้ที่250 บาทพร้อมกับส่งฟรีให้นะคะ แต่ถ้าเป็นหลักร้อยขึ้นไปเนี่ยพี่แอ๋วขอให้รับ3ต้นนะพี่ส่งฟรีให้นะรับ3ต้นส่งฟรีให้นะคะ หรือว่าบางต้นเป็นราคาพิเศษอย่างเช่นเมื่อครู่สมบัติสยามต้นนั้นพี่แอ๋วส่งฟรีให้นะคะ ไม้ราคาพี่แอ๋วราคาแบ่งปันแล้วนะคะราคาแบบแบ่งปันกันเลี้ยงนะคะ เติมโลกให้ สีเขียวเพิ่มมากขึ้นนะคะ ไม่ใช่ดราม่าแต่ความรู้สึกพี่แอ๋วเป็นแบบนั้นจริงๆเพราะที่นำมาแบ่งปันคือเป็นไม้พี่แอ๋วเป็นคนที่รักต้นไม้มากนะ พี่เข้าใจความรู้สึกว่าคนที่รักต้นไม้จะเข้าใจว่าความรู้สึกเป็นแบบไหนนะคะเราเห็นแล้วเราสดชื่นเรามีความสุข มันเป็นสีสันที่โลกแต่งแต้มขึ้นมา ใบไม้ทุกใบ สีเขาจะแบบเป็นธรรมชาติได้หลากหลายนะคะ ขอบคุณมากนะคะฝากติดตามร้านพี่แอ๋วนะคะฝากติดตามร้านพี่แอ๋วนะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ